สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทอง รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ ในช่วงแรกวันนี้พาคุณผู้ฟังไปรับฟังสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน ไปติดตามรับฟังกันครับ
ณ สีหบัญชรพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทพระบรมมหาราชวังแซ่ซองไปด้วยเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ปวงประสบกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในวันนั้นทำให้ทรงรู้สึกอบอุ่นตื้นตันทรงตระหนักในพระราชฤทัยว่ามิเพียงได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในความผูกพันที่ทรงมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น ยังทรงปลื้มพระราชฤทัยที่ได้รับความผูกพันเทิดทูนจากประสบกนิกรและทรงตระหนักในพระราชภาระอันใหญ่หลวงที่จะสนองพระราชดำริตามรอยพระยุคลบาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดูแลปวงประสบกนิกรบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างเต็มกำลังความสามารถ ยิ่งกว่านั้น ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือช่วงเวลาอันเป็นมหามงคล ได้เกี่ยวร้อยพระราชฤทัยด้วยใจภักดิ์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสตามกฎหมายและราชประเพณี โดยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพลเอกหญิงสุทธิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา พระอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีสุทธิดา ต่อมาในวันที่สี่พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณพระบรมมหาราชวังในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุทธิดาขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ให้มีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามราชประเพณีทุกประการ นับจากนั้น เส้นทางทรงงานก็ได้เริ่มต้นขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชฤทัยในการสืบสานพระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วประเทศเอื้อประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ดังเป็นที่ประจักษ์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อทรงศึกษาแนวพระราชดำริและการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ความสำเร็จแห่งการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ การพัฒนาด้านการเกษตรกับสภาพแวดล้อมฟื้นดินคืนป่าพัฒนาอาชีพตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อเป็นตัวอย่างของความมั่นคงทางอาหารบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ราษฎรได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ยังสนพระราชฤทัยการปลูกเสริมป่าด้วยวิธีการปลูกป่าทางไกลด้วยการยิงหนังสติ๊กเมล็ดพันธุ์ไม้ต่างๆอีกหนึ่งวิธีในการปลูกเสริมป่าเพิ่มเติมจากแนวพระราชดำริปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
แต่ให้ทุกคนซ้อมมาหมดแล้วค่ะ ช่วยกันยิงสิคะต้นไม้จะได้โตค่ะ เอาไกลที่สุดเดี๋ยวไปขอยืมไปยิงใส่เขาหัวโล้นที่ยังโล้นๆอยู่ค่ะ
ทรงสนพระราชฤทัยทอดพระเนตรพืชสมุนไพรสวนนานาพฤกษ์สมุนไพรทรงร่วมกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นการผสมสมุนไพรกระทั่งการมัดลูกประคบด้วยพระองค์เองทรงปรุงยาหม่องน้ำมันไพรทรงทำน้ำมันไพรและสเปรย์กันยุงจากมะกรูดและตะไคร้หอมเพราะมีพระราชดำรัสเพื่อการพัฒนาต่อยอด
ยูคาก็คือมันหอมระเหยใช่หอม
เราจะเป็น ใช่ค่ะ
ใครจะเป็นลมเดี๋ยวให้ดมอันนี้ก่อนค่ะ
พอละลายเสร็จแล้วเราก็จะบรรจุใส่ขวดใช่ค่ะแล้วก็ติดสติก
แล้วทำไงคะเทใส่ขวด ขวดลูกกลิ้งเดี๋ยวหาโปรเจกต์เพิ่มให้ค่ะ
ซึ่งก็รวมถึงแผ่นดินพระราชา ณ โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ทรงศึกษาแนวพระราชดำริ การสร้างชุมชนเข้มแข็ง ความรู้รักสามัคคีของชาวหุบกระพง ที่ได้ร่วมสานต่อแนวพระราชดำริ แนวทางแห่งอาชีพ และวิถีความพอเพียง ตลอดจนอาชีพเสริมจากหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่น งานศิลปาชีพของกลุ่มศิลปาชีพปานสอนนารายณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ อาชีพพระราชทานเพื่อส่งเสริมกลุ่มสตรีชาวหุบกระพง เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความประณีตและความสร้างสรรค์ สามารถสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับคนในชุมชน นอกจากนี้ยังสนพระราชฤทัย โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ที่ดำเนินการศึกษาวิจัย วิธีการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียและขยะ ด้วยวิธีธรรมชาติช่วยธรรมชาติ เพื่อการประยุกต์ใช้ในระดับชุมชน ในขณะที่โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ซึ่งนับเป็นจุดกำเนิดของแนวพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่แห่งแรกของประเทศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินรอบโครงการ จากยามบ่ายจนค่ำ อาศัยแสงไฟส่องทรงงาน ทรงสั่งสมพระประสบการณ์แนวพระราชดำริของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ด้วยหลักการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำอย่างเป็นสัดส่วน รวมทั้งการทำเกษตรผสมผสาน การผลิตข้าวพันธุ์ดี การมีระบบชลประทานที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่หนทางการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่ได้ดี ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่เรียกว่าโขน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประสบกนิกรไทยจึงได้ชื่นชมนาฏศิลป์อันวิจิตรล้ำค่าของไทย และด้วยน้ำพระราชฤทัยมุ่งมั่น ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสืบสานพระราชปณิธานการแสดงโขน มรดกทางวัฒนธรรม ให้คงอยู่ ธำรงรักษาไว้ ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ผ้าไหมไทยคือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคนไทยผ่านลวดลายผ้าไหมฝีมือสร้างสรรค์ของเหล่าสมาชิกศิลปาชีพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์ผ้าไหมอย่างงดงามในทุกที่ทุกโอกาสทรงตั้งมั่นในพระราชฤทัยสืบสานสายใยไหมสายใยแผ่นดินเติบโตจนก้าวสู่การเป็นสถาบันสิริกิติ์มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสร้างอาชีพและรายได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูผ้าไหมไทยมิให้สูญหาย ถึงวันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์ว่า ความงดงามแห่งพระราชจริยวัตรอันเป็นเอกลักษณ์สุภาพสตรีไทยของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและความตั้งมั่นในพระราชฤทัยสืบสานพระราชกรณียกิจงานพัฒนาแผ่นดินได้เกี่ยวร้อยหัวใจไทยนำมาซึ่งความจงรักและภักดีความรักและความผูกพันอันแนบแน่นระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน
นอกจากวันนี้นั้นเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีความสำคัญอีกหนึ่งวันวันนี้วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกครับวันวิสาขบูชาซึ่งก็ถือว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลกนะครับโดยเรานั้นก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกหรือว่าวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวกับทางด้านของพระพุทธศาสนานั้นวัดวาอารามต่างๆก็ได้จัดงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับวันส่งเสริมพระพุทธศาสนาในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาหรือว่าในส่วนของพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ไปทำบุญนะครับเข้าวัดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับในการทำบุญตักบาตรฟังธรรมนะครับที่วัดแล้วก็รวมไปถึงเวียนเทียนในช่วงค่ำด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญของวันนี้ด้วยนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปรับฟังสกู๊ปพิเศษนะครับการขับเคลื่อนพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตอนเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้ไปติดตามรับฟังกันครับ การขับเคลื่อนพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกระทำแบบนี้เจ้าหน้าที่ทำไม่ได้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากผ่านการต่อสู้ยาวนานโดยภาคประชาชนกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเข้าเป็นภาคีในอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการปฏิบัติหรือการลงโทษอื่นที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือที่ย่ำยีศักดิ์ศรีเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ได้ลงนามแสดงเจตนารมณ์เข้าเป็นภาคีของอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการสูญหายโดยถูกบังคับไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรมกรณีการซ้อมทรมานและทำร้ายร่างกายระหว่างการควบคุมตัวทั้งสิ้นมากถึง เก้าสิบสาม เรื่องโดยส่วนใหญ่เป็นกรณีที่ถูกกระทำทรมานหรือทำร้ายร่างกายในระหว่างการจับกุมตัวหรือสอบสวนเพื่อให้รับสารภาพโดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐอย่างไรก็ดีตัวเลขเบื้องต้นของการกระทำทรมานนี้ไม่ใช่ตัวเลขทั้งหมดของเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมยังมีคนโชคร้ายอีกมากที่ต้องถูกซ้อมทรมานในการสอบสวนจับกุมหรือถูกทำให้สูญหายไปโดยไม่มีใครออกมาปกป้องกฎหมายป้องกันการทรมานและอุ้มหายที่กำลังมีผลบังคับใช้จริงจึงจะเป็นความหวังและกลไกที่สำคัญที่จะพิทักษ์ความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของเราทุกคนเพราะเจ้าหน้าที่จะทำแบบนี้ไม่ได้ ลักษณะความผิดและบทลงโทษที่สำคัญหากเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำผิดมีอะไรบ้างหากทำทรมานร่างกายหรือจิตใจเพื่อให้ได้ข้อมูลคำรับสารภาพหรือเพื่อลงโทษข่มขู่ขู่เข็นหรือการเลือกปฏิบัติใดๆหากทำให้สูญหายโดยการควบคุมตัวลักพาตัวปฏิเสธว่ามิได้กระทำหรือปกปิดชะตากรรมหรือสถานที่ปรากฏตัวของบุคคลนั้นจนเป็นผลให้ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายมีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สามแสน บาทถ้าเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสให้เพิ่มโทษเป็นจำคุกตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบห้า ปีหรือปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาท ถ้าเป็นเหตุให้ผู้กระทำถึงแก่ความตายให้เพิ่มโทษเป็นจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบ ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาทหากลงโทษด้วยวิธีการที่โหดร้ายกระทำโดยไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ลดทอนคุณค่าหรือละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์หรือเกิดความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายหรือจิตใจมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กระทำแก่บุคคลอายุไม่เกินสิบแปดปีหญิงมีครรภ์ผู้พิการทางร่างกายหรือจิตใจหรือผู้ซึ่งพึ่งพาตนเองมิได้เพราะอายุหรือความเจ็บป่วยมีโทษหนักกว่าที่บัญญัติไว้ในความผิดฐานนั้นกึ่งหนึ่งช่องทางการแจ้งถ้าผู้ใดพบเห็นหรือทราบการทรมานการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือการกระทำให้บุคคลสูญหายให้แจ้งพนักงานฝ่ายปกครองพนักงานอัยการพนักงานสอบสวนคณะกรรมการหรือคณะอนุกรรมการที่ได้รับมอบหมายโดยไม่ชักช้าผู้แจ้งถ้าได้กระทำโดยสุจริตไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือทางวินัยแม้ภายหลังปรากฏว่าไม่มีการกระทำความผิดตามที่แจ้งทั้งนี้หากประชาชนยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการแจ้งเหตุหรือญาติพี่น้องต้องประสบเหตุการณ์ซ้อมทรมานหรือการอุ้มหายสามารถร้องเรียนอีกชั้นมายังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้รู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ